ปกติแล้วในโลกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ คู่แข่งก็คือคู่แข่งวันยังค่ำแหละครับ จนกระทั่งมันไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวของปรากฏการณ์ที่ขัดแย้งกันเองมากที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคของเราครับ การจับมือกันของ Apple และ Google ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่เราคุ้นตากันมาตลอดหลายปีเลยใช่ไหมครับ Apple ปะทะ Google สองยักษ์ใหญ่ที่ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้กัน แต่แล้วในปี 2026 ครับ โอ้โห ฉากทั้งหมดเนี่ยพลิกกลับตาลปัตรไปหมดเลย จากศัตรูกลายมาเป็นพันธมิตรกันแบบไม่น่าเชื่อ เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันที่ 12 มกราคม 2026 ครับ วันนั้นเป็นวันที่ต้องบอกว่าวงการเทคต้องหันมามองกันเป็นตาเดียวเลย เมื่อ Apple กับ Google สองบริษัทที่เป็นคู่ปรับกันมาตลอด ประกาศจับมือเป็นพันธมิตรด้าน AI ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเลยทีเดียว แล้วนี่ไม่ใช่แค่จับมือกันเล่น ๆ นะครับ ไม่เลย นี่คือดีลใหญ่ระดับประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ คือการยกเครื่อง AI ของ Apple ใหม่หมดเลยครับ โดยเอาเทคโนโลยี Foundation Models ของ Google มาเป็นแกนหลัก เหมือนยืมมันสมองชั้นยอดมาใช้ เราเริ่มจากอะไรก่อนรู้ไหมครับ เริ่มจากการปฏิวัติ Siri นี่แหละครับ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับความจริงจังของ Apple ในดีลนี้ แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมาเหมือนกันว่าทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือถ้าใครตาม Apple มาตลอด จะรู้เลยว่า บริษัทนี้อีโก้สูงมาก ภาคภูมิใจกับการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง in-house ตลอด แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองขนาดนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในวิกฤตภายในของ Apple เองครับ เป็นเหมือนพายุหลายลูกที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน จนเกือบจะทำให้ Siri เนี่ยกลายเป็นของตกยุคไปเลย เรื่องแรกเลยนะ Siri มัน fail หนักมากครับ คือในการทดสอบภายในเนี่ย โอ้โห คำสั่ง 1 ใน 3 ล้มเหลว ซึ่งตัวเลขระดับนี้ในทางเทคนิคเขาถือว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ มันสร้างความหงุดหงิดให้คนใช้แบบสุดๆ แต่นั่นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ ปัญหามันลึกลงไปอีก อย่างแรกเลยคือเรื่องช่องว่างทางข้อมูล เพราะ Apple ชูเรื่องเป็นส่วนตัวมาก ๆ ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่ามีข้อมูลไม่พอไป train AI ให้เก่ง แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคืออะไร คนเก่ง ๆ ครับ หัวกะทิ AI ทยอยลาออกไปอยู่กับคู่แข่งกันหมดเลย เอาละครับ พักเรื่อง AI ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกสมรภูมิที่กำลังเดือดไม่แพ้กัน เพราะในขณะที่ Apple กับ Google กำลังจูบปากกันเรื่อง AI เนี่ย อีกด้านหนึ่ง หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกก็กำลังลับดาบรอเชือดอยู่เลยครับ ฝั่ง Google นี่โดนหนักเลยครับ เหมือนเจอพายุ 3 ลูกซัดเข้ามาเต็มๆ ปลายปี 2024 ก็แพ้คดีผูกขาดเรื่อง Search ต้นปี 2025 ก็แพ้คดี App Store แล้วเดือนเมษาปีเดียวกันก็โดนอีกดอก คราวนี้เป็นเรื่องตลาดโฆษณา เรียกว่าโดนไปสามหมัดน็อกเลยครับ แล้วข้ามฝั่งไปที่ยุโรปบ้าง ก็ใช่ว่าจะรอดนะครับ สหภาพยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมายใหม่ ชื่อ Digital Markets Act โอ้โห ฟาดไม่ยั้งเลย ทั้ง Apple ทั้ง Meta โดนค่าปรับกันไปคนละหลายร้อยล้านยูโร แล้วในสงครามแย่งตัวคนเก่งด้าน AI เนี่ยนะ มันมีกลยุทธ์ใหม่ที่หน่วยงานกำกับดูแลกำลังเพ่งเล็งอยู่ เขาเรียกว่า Acquire Hire พูดง่ายๆก็คือ ซื้อบริษัทเพื่อเอาคนไม่ได้อยากได้เทคโนโลยี ซึ่งมันเป็นวิธีที่ดูเหมือนจะเลี่ยงกฎหมายควบรวมกิจการได้ แต่หน่วยงานรัฐเขาทันเกมครับ เขาประกาศชัดเลยว่า เฮ้ย เราจะดูที่เนื้อหาไม่ใช่รูปแบบ คือไม่สนว่าคุณจะเรียกดีลนี้ว่าอะไร แต่ถ้าผลของมันคือการผูกขาดก็โดนอยู่ดี ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือสองเรื่องนี้มันไปด้วยกันได้ยังไง เรื่องหนึ่งคือจับมือกันแน่น อีกเรื่องคือโดนไล่บี้จากผู้คุมกฎ แล้วที่สำคัญที่สุด Apple ที่ป่าวประกาศตัวเองว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งความเป็นส่วนตัวมาตลอด จะไปใช้ AI ของ Google ได้ยังไงกัน คำตอบของเรื่องนี้ มันอยู่ในสถาปัตยกรรมทางเทคนิคที่ต้องบอกว่าฉลาดมากๆ เป็นการออกแบบที่พยายามจะเอาข้อดีของทั้งสองฝั่งมารวมกันให้ได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่า Apple เนี่ยไปเช่าสมองของ Google มา แต่ไม่ได้เอาไปไว้ที่บ้าน Google นะ เอามาเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Apple เอง ซึ่งอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่า Private Cloud Compute ทุกอย่างที่วิ่งเข้าวิ่งออก Apple เป็นคนคุมหมด ข้อมูลจะถูกแยกส่วน ประมวลผลอย่างปลอดภัย แล้วก็ลบทิ้ง คือยืมสมองเขามา แต่เอามาขังไว้ในบ้านเรา แล้วก็เล่นตามกฎของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นการจับมือกันครั้งนี้ มันเลยบอกอะไรเรามากกว่าเรื่องของสองบริษัทนี้ครับ มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเป็นจริงบทใหม่ของวงการเทค ที่เขาเรียกว่า coopetition ก็คือ compete บวกกับ cooperate แข่งขันไปด้วย ร่วมมือไปด้วยในเวลาเดียวกัน แน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับภาพนี้ คนดังอย่างอีลอน มัสก์ก็ออกมาทวีตเลยว่า เฮ้ย นี่มันคือการรวมอำนาจไว้ที่ Google มากเกินไปหรือเปล่า เพราะในมือ Google ก็มีทั้ง Android และ Chrome อยู่แล้วนะ งั้นเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้าง ข้อแรกเลย Apple เลือกผลลัพธ์มากกว่าศักดิ์ศรี ยอมทิ้งกลยุทธ์ทำเองทั้งหมด เพื่อประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีกว่า ข้อ 2 AI กำลังกลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนไฟฟ้า ประปา ที่ใครๆ ก็มาต่อยอดได้ ข้อ 3 โลกยุคใหม่ของ Big Tech คือการทำสงครามสองด้าน ทั้งสู้กันเอง แล้วก็จับมือกันไปพร้อมๆ กับการรับมือกับผู้คุมกฎ ซึ่งนั่นก็คือข้อสุดท้าย แรงกดดันจากกฎหมายเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดทิศทางของนวัตกรรม และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในยุคสมัยใหม่แบบนี้ ใครกันแน่ที่เป็นคนกำหนดอนาคตของเราจริง ๆ ระหว่างผู้สร้างนวัตกรรมอย่างบริษัทเทคหรือผู้คุมกฎที่คอยจับตาดูอยู่